สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนทุกกำลังใจจ้า มื้อนี้พบกับบ้านนาสวนผสมอีกแล้วจ้า มื้อนี้บ้านนาสวนผสมสิพามาเฮ็ดสูตรกำจัดแมลงจ้า โง่มาตั้งนาน ไม่วัชพืชที่ขึ้นอยู่นี่จ้า สามารถเอาไปเฮ็ดยากำจัดแมลงได้จ้า เป็นวัชพืชที่ขึ้นจากธรรมชาติเลยจ้า พี่น้องคิดว่าเป็นต้นอีหยัง มาเบิ่งใกล้ๆกันเลยจ้า นี่จ้า มันเป็นวัชพืชที่ใบเหม็นคิวแฮงพี่น้อง บ้านนาสวนผสมก็สิเก็บเอาใบต้นกะเพราผี แถวอีสานเขาสิเอิ้นผักอีตู่ผี แต่ก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดเอิ้นจั่งใดแหน่เด้อ ฝากคอมเมนต์แหน่เด้อ ถ้าผู้ใดเอิ้นแบบใดก็เดิน ลักษณะต้นมันก็สิเป็นพุ่มๆ คือต้นใบกะเพราอะเด้อจ้ะ ใบใหญ่ๆ คล้ายๆกันกับใบกะเพราน่ะจ้ะ แต่กลิ่นมันสิเหม็นขิว เหม็น บางคนก็ว่าหอม บางคนก็ว่าเหม็นจ้ะ บ้านนาสวนผสมก็สิเก็บเอากำมือหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดสูตรกำจัดแมลงจากวัชพืชจ้า บ้านนาสวนผสมได้เฮ็ด เคยหมักเคยเฮ็ดแล้วจ้า กำจัดแมลงออกจากพริกจ้า ได้ผล 100% เลยจ้า มาลงมือเก็บกันเลยจ้า บ้านนาสวนผสมก็สิเก็บประมาณกำมือหนึ่งจ้า ดึงเอาเป็นต้นก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ดึงง่ายอยู่ นี่ ลักษณะของมันสิเป็นประมาณนี้ ดึงเอากำหนึ่งจ้ะ วัตถุจากธรรมชาติ เดี๋ยวบ้านนาสิพาไปเก็บอีกแบบหนึ่ง เป็นต้นอีจิ๋ว เต็มสวนบ้านนาสวนผสมอยู่เด้อจ้ะ อันนี้เป็นสวนยางจ้า เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บต้นอีจิ๋วอีกจ้า ไปกันเลย วัชพืชอีกตัวหนึ่งก็คือ ใบอีจิ๋วหรือว่าใบสาบเสือนะจ้า วัชพืชสองอย่างนี้แล้วก็มีส่วนผสมอีกหลายอย่างอยู่ค่ะ เดี๋ยวบ้านนาสวนผสมสิพาปรุงสูตรกำจัด แมลงออกจากพริกได้พริกข้าวโพดถั่วได้หมดเลยจ้า เดี๋ยวมาเก็บใบอีจิ๋วกันเลยจ้า หรือใบสาบเสือนี่ล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปลงมือกันเลย อันนี้มันขึ้นอยู่ระหว่างสวนยางของบ้านนาสวนผสมเด้อจ้า หลายแฮง เก็บดึงเป็นต้นเลยพี่น้อง บ่ต้องย้านมันตาย เก็บประมาณหนึ่งกำมือเด้อจ้า ถ้า สูตรนี้ได้ผล 100% เลยค่ะ บ้านนาสวนผสมได้ทำการทดลองจริงแล้วจ้า มาประมาณ 3 ปีแล้วจ้า นี่ปีที่ 4 บ้านนาสวนผสมก็สิเฮ็ดอีกจ้า อันนี้บ้านนาสวนผสมสิเฮ็ดให้เบิ่งถังน้อยก่อนเด้อจ้า ถ้าจะเป็นถังใหญ่ก็สิใช้หลายกว่านี้อยู่จ้า ถังที่บ้านนาสิเฮ็ดก็ประมาณ 3 ลิตรเด้อจ้า เตรียมถังกันด้วยเด้อจ้า เก็บได้หนึ่งกำมือจ้า ใบอีจิ๋วหรือว่าใบสาบเสือเด้อจ้า มันก็สิมีสรรพคุณหลายอย่างอยู่ค่ะ สำหรับใบอีจิ๋วนี่จ้า สมานแผลได้นำ แล้วก็สรรพคุณเขาหลายแฮงค่ะ เป็นยาสมุนไพรสำหรับเอาไปเฮ็ดยากันยุงไล่ยุงได้นำจ้า แล้วก็กำจัด แมลงต่างๆได้นำจ้า เดี๋ยวบ้านนาสวนผสมสิพา เฮ็ดสูตรกำจัดแมลงจ้า อันนี้บ้านนาสวนผสมก็ได้ทำการเก็บมาเป็นสองอย่างแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวสิพาไปเก็บอีกสองอย่างค่ะ ที่พ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้เลย แต่ก่อนบ้านนาสวนผสมก็บ่ฮู้เลยว่า มันสามารถเอามาเฮ็ดเป็นสูตรกำจัดแมลงได้ เดี๋ยวบ้านนาสวนผสมพาไปเก็บอีกสองอย่างค่ะ ไปกันเลยค่ะ สิ่งที่จะเก็บอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใบบอกเสียบเด้อพี่น้อง ใบบอกเสียบหรือว่าใบน้อยนาน่ะจ้า เอามาหมักรวมกันจ้า อันนี้บ้านนาสวนผสมก็ได้มาฮอดต้นบอกเสียบแล้วเด้อจ้า อยู่สวนยางจ้า มาสวนยางเทื่อเดียวได้ วัชพืชตั้งหลายอย่างค่ะ มาลงมือเก็บกันเลยค่ะ ใบบักเสียบก็เอาแต่ใบมันก็ได้จ้า หรือว่าจะหักเอากิ่งมันที่มีใบหลายๆ จ้า สักกำมือหนึ่งเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง มาลงมือเก็บกันเลยจ้า บ้านนาสวนผสมก็สิหักเอาเลย บ่ได้เอามีดมาตัดเอา เอาสักกำมือหนึ่งเด้อค่ะ สำหรับถัง 3 กิโลจ้ะ ถัง 3 ลิตรจ้ะ บ้านนาสวนผสมก็ได้หนึ่งกำมือแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปหาเก็บวัชพืชอีกอย่างหนึ่งได้จ้า สรรพคุณของใบบักเสียบหรือว่าใบน้อยหน่านี่ค่ะ ก็มีสรรพคุณหลายอยู่ค่ะ สามารถเอาไปเฮ็ดยาฆ่าเหาของเด็กน้อยได้นำจ้า ฆ่าหมัดฆ่าเหาของหมาของแมวได้นำค่ะ อันนี้บ้านนาสวนผสมสิพาไปเฮ็ดสูตรกำจัดแมลงจ้า เก็บหนึ่งกำมือเด้อจ้า ไปเก็บอีกอย่างหนึ่งกันเลยค่ะ นาสวนผสมก็ได้มาเก็บผักขี้เหล็กอีกเด้อจ้า เอาใบแก่ๆ มันเด้อพี่น้อง เอาใบแก่ๆ มันไปผสมจ้า อันนี้เป็นต้นผักขี้เหล็กของบ้านนาสวนผสมเองจ้า อยู่ติดสวนยางเลยจ้า มาลงมือเก็บกันเลย เอาแต่ใบแก่ๆ มันเด้อพี่น้อง เอาสักหนึ่งกำมือจ้า ใบแก่ประมาณนี้จ้ะ เก็บหนึ่งกำมือเลยเด้อจ้า พอได้หนึ่งกำมือแล้วก็ไปกันเลยค่ะ ไปผสมกันเลย จ้า พ่อแม่พี่น้อง อันนี้บ้านนาสวนผสมก็ได้เตรียมของที่จะเฮ็ดให้ยากำจัดแมลงแล้วจ้า มีใบผักอีตู่ผี ใบอีจิ๋วหรือใบสาบเสือนะจ้า ผักขี้เหล็ก ใบขี้เหล็กนะจ้า อันนี้ใบบักเสียบหรือใบน้อยหน่าจ้า ส่วนประกอบก็มี M150 จ้า มีน้ำส้มควันไม้จ้า อันนี้เป็นน้ำส้มควันไม้ที่บ้านนาสวนผสมได้เฮ็ดเองจ้า ต่อมาคือน้ำหมักบักนาวค่ะ น้ำหมักบักนาวนี่ ไอ้ที่มันเหลือจากเฮ็ดน้ำหมักข้าวนั่นเด้อจ้า บ้านนาสวนผสมก็จะเอามาใส่นำจ้า จะกำจัดแมลงแล้วก็บำรุงพืชผักนำเด้อค่ะ ก็จะมีฮอร์โมน EM อะค่ะ เขาจะเขียนว่าเกษตรแนวใหม่ใส่ใจธรรมชาติค่ะ อันนี้ก็ 1.3 กิโลค่ะ ก็สิตกประมาณขวดละ 100 กว่าบาทนี่ล่ะค่ะ หรือพี่น้องจะซื้อขวดใหญ่ก็ได้จ้า กากน้ำตาล กากน้ำตาลขวดใหญ่ อันนี้ก็สิประมาณ 6 ลิตรนะคะ ใส่ได้นำกันหมดค่ะ บ้านนาสวนผสมก็เตรียมถังใบหนึ่ง ถังใบนี้จะใส่น้ำได้ประมาณ 3 กิโลค่ะ มาลงมือกันเลยค่ะ โอ้ พี่น้องลืมไป เตรียมน้ำไว้นำเด้อค่ะ น้ำเตรียมไว้ประมาณ 2 กิโลค่ะ น้ำอย่าเอาเป็นน้ำประปาเด้อจ้า เอาเป็นน้ำฝนเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง วัชพืชที่เก็บมานะคะ ก็รูดเอาแต่ใบมันเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง มาลงมือกันเลยค่ะ สูตรนี้ได้ผล 100% เลยเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปใส่ใบสาบเสือจ้า จ้า บ้านนาสวนผสมก็สิพาตวงน้ำหมักเด้อจ้า อันนี้เป็นถ้วยตวงของบ้านนาสวนผสมค่ะ มาลงมือกันเลยค่ะ ค่ะ ได้ทำการเอาใบวัชพืชลงไปแล้วค่ะ มีใบบักเสียบ ใบน้อยหน่าล่ะค่ะ ใบผักอีตู่ผี แล้วก็ใบขี้เหล็ก แล้วก็ใบสาบเสือหรือใบอีจิ๋วล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาที่นี่ก็ได้ทำการเทน้ำลงไปเลยค่ะ น้ำเปล่า 3 กิโลนะคะ อย่าเอาน้ำประปาเด้อ ให้เอาน้ำฝนเด้อจ้า อันดับที่สอง ใส่กากน้ำตาลลงไปเลยค่ะ กากน้ำตาลก็ใส่แก้วตวงเด้อค่ะ อันนี้เป็นสูตรเข้มข้นเด้อค่ะ กากน้ำตาล ใส่ประมาณ 30 ซีซีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันดับที่สอง ใส่น้ำหมักบักนาวค่ะ น้ำหมักบักนาวเป็นน้ำหมักบักนาวที่บ้านนาหมักเองเด้อค่ะ ใส่ลงไปเต็มแก้วเลยค่ะ 60 ซีซีค่ะ สองแก้วเลยจ้า อันดับที่สาม ใส่น้ำส้มควันไม้เลยค่ะ เขย่าก่อนเด้อพี่น้อง น้ำส้มควันไม้นี่ ผู้ใดสนใจสอบถามบ้านนาสวนผสมได้เด้อจ้า เฮ็ดไว้หลายแฮงจ้า ใส่ลงไปสองแก้วเลยจ้า อันดับที่สี่ ตามด้วย M150 เลยพ่อแม่พี่น้อง เทใส่จนหมดเลยเด้อ ใส่กากน้ำตาลลงไปอีกค่ะ เต็มแก้วเลยค่ะ อันนี้สูตร อันนี้บ่ได้เข้มข้นปานใดค่ะ กากน้ำตาลอันนี้ เอาหาไม้คนพ่อแม่พี่น้องบาดทีนี้ คนให้เข้ากัน เอาไม้มาคนให้เข้ากันเด้อค่ะ เป็นกำจัดแมลงได้นำ แล้วก็บำรุงนำจ้า สูตรนี้ง่ายๆ จ้ะ บ่ยากเลย พวกหนอนพวกหยังก็บ่มาใกล้เลยค่ะ เฮ็ดมาแล้ว 4 ปีค่ะ ใช้จริงนำค่ะ เพราะว่าปลูกบักพริกบักถั่ว นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็หมักไว้ประมาณอาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์ค่ะ สามารถเอาไปฉีดพ่นได้เลยค่ะ ปิดฝาเลยค่ะ เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถังนี้ใช้ได้เป็นปีเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านนาสวนผสมแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ